TawanReview สวัสดีครับ มีนักบินใหม่ๆ ติดต่อเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าอยากจะให้ทำเครื่องบิน สาม ดี ราคาประหยัดที่ติดตั้งได้ง่าย แล้วแข็งแรง แล้วสามารถบินได้จริงนะครับ ผมก็เลยออกแบบทำมาหนึ่งตัว คือตัวนี้นี่นะครับ ผมจะเรียกว่าเป็นชุดคิท สาม ดี ที่การประกอบง่ายมากไม่ถึง สิบห้า นาทีทำเสร็จนะครับ ราคาตัวนี้ สามร้อยเก้าสิบ บาท สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางรายละเอียดที่จะขึ้นให้ ทีนี้ไปดูรายละเอียดกันนะครับว่า สามร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ง่ายแค่ไหน แล้วได้อะไรบ้าง ไปดูกันครับ พอเราแกะกล่องนะครับ จะมีอยู่ สาม ชิ้นที่เป็นส่วนของเครื่องบิน อันแรกก็ตัวลำ แล้วก็ปีกส่วนบนกับปีกส่วนล่างนะครับ วิธีการต่อนะครับ ก็ใช้ตัวกาว ยูฮูปอเนี่ยนะครับ ทาบริเวณนี้ ทาแล้วเราก็ติด แล้วก็ใช้เทปใยสับปะรดเนี่ยติด อย่างนี้ จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ จะเจาะเป็นช่องไว้แล้ว ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ตัวนี้ก็จะทำเป็น นี่ เป็นลิ้น เป็นเดือยนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช้เวลาประกอบไม่ถึง สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ ทาง Facebook TawanReview หรือทาง Line ไอ ดี เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้ด้านล่างนี้นะครับ ว่าติดต่อทางไหน อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ